เอาล่ะหลังจากที่ถอดล้อมาผมเชื่อว่าเราจะต้องชนะสักคันแล้ววะ ต่อให้เลือดเราน้อยแค่ไหนก็ตามไป นี่ไง ใช่เหรอวะ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Cat กันอีกแล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเรามาอยู่ค้างกันที่ stage ที่ ยี่สิบ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่ได้เล่นต่ออีกเลยฮะนอกจากแค่เข้ามาเพื่อเปิดกล่องแค่นั้นเองครับซึ่งมาในวันนี้เนี่ยน่าจะผ่านมาหลายวันแล้วแล้วผมคาดว่าไอ้พวกตัวเก่งๆที่เราเนี่ยสู้มันไม่ได้เนี่ย เขาน่าจะทำการก้าวข้ามผ่าน stage นี้ไปแล้วน่าจะเหลือแต่พวกอ่าพวกลูกกระจอกให้เราจัดการครับเพราะว่านี่มันก็เพิ่งเคลียร์ stage ไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี่เองฮะเรามาลุยกับลูกกระจอกกันเลยดีกว่ามาเลยเริ่มมาโอ้โหลูกกระจอกแม่งตีกูเกือบตายอ้าวเรียบร้อยตีตายเลยด้วยครับคุณผู้ชมฮะ อีกทีนึง บ้าข้าเกือบชนะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้แพ้อีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะแพ้สามครั้งติดแล้วโอ้โห นี่เขายิงดอกละสามหมื่นเลยนะเนี่ย โอ้โหเลือดแปดหมื่นเลือดแปดหมื่นเลือด สู้ใครไม่ได้เลยโอ้นี่ก็เลือดเจ็ดหมื่น นี่ไงโอ้ยโอ้ยคันนี้ครับ ต่อให้ damage แกโอ้สองหมื่นเองอะแต่เลือดห้าหมื่นแต่เราตีมันล้มไม่ต้องห่วงแต่คันนี้เรียบร้อยครับเราจัดการเขาได้ฮะ ดับเบิลยู โอ้โหเสยเราซะลอยฟ้าอย่างงี้แกต้องรับกรรม คันนี้ฮะ รุนแรงเช่นกันโอ้โห ดูครับเขาสามารถยิงได้หน้าหลังเลยฮะแต่โชคดีครับที่เอ่อ โชคดีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่อย่าไม่ ไม่ถึงแล้วเรียบร้อยครับแพ้ฮะ มาคันนี้เฮ้ยเฮ้ยเรากระโดดข้ามหลังเข้ามาได้ครับโอ้ไม่งั้นถ้าโดนยิงอีกทีเดียวเนี่ยเราน่าจะตายฮะมานี่เลยมานี่เดี๋ยวนี้เรียบร้อยฮะ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยเจอผมโจมตีจากด้านบนคันนี้โอ้ missile สามอันเกือบตายครับคุณผู้ชมฮะดูเขายิงมาทีเดียวครับเลือดผมเหลือแค่ร้อยเดียวฮะ นิดเดียวเท่านั้นเองไม่ถึงร้อยด้วย นี่ไงคันนี้เสร็จข้าละนี่คือการโจมตีจากด้านบนข้าน่ะเป็นเหาฉลาม เอาล่ะเรียกว่าเราชนะมาทั้งหมดเจ็ดครั้งครับ ซึ่งบอกเลยว่าความอ่อนแอในครั้งนี้เนี่ยผมเนี่ยรับมันไม่ได้เลยจริงๆไหนเรามาดูซิว่าเราสามารถอัพอะไรรถเราได้บ้างนี่ครับดูรถเราฮะ มันเป็นรถกระจอกหนึ่งดาวไงไม่ใช่อะไรฮะดูครับมันไม่มีรถอย่างอื่นให้เราใช้เลยครับที่จะมาประกอบร่างคันใหม่ครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ไททันเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมได้ลองเลยฮะเพราะว่าพอเอาไททันไปใส่ปุ๊บเนี่ย เรียกว่าตายง่ายมากอะ นี่ดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรามาลองรถคันที่สองของผมเลยนี่คันนี้ผมได้ปรับแต่งมาอย่างดีดูครับผมได้เลเซอร์มาสองอันครับอันหนึ่ง damage เก้าพัน อันหนึ่ง damage เจ็ดพัน นะฮะแล้วก็เลือดผมเนี่ยมีเจ้านี่ครับบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เลือดของเซิร์ฟเวอร์ของเราซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยเลือดเดิมๆมันเนี่ย สามหมื่น กว่าครับเรียกว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากผมหวังว่า รถคันนี้ของผมเนี่ย น่าจะต่อกรได้สักคันสองคันแล้ววะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารถของผมเนี่ยจะสู้ใครได้บ้างมาถึงคันแรกเรียบร้อยครับข้ามหัวไปเร็วๆรีบเปิดรีบเปิดดีมากนั่นแหละนั่นแหละเป็นไงความสามารถของรถใหม่ของผมเจ๋งใช่ไหมล่ะเอาละคันนี้นี่ครับพุ่งเข้าไปชาร์จ เรียบร้อยครับตุ้มเดียวหายครับมามา นี่ไงยิงไปหนึ่งดอกอ้าวแพ้ซะงั้น โอ้โหพุ่งอ้าวยังไม่ทันยิงเลยเฮ้ยให้ข้ายิงก่อนสิ ดูครับคุณผู้ชมฮะเจ้าพวกนี้นี่มันนิสัยไม่ดีเลยครับมันไม่ยอมให้เรายิงก่อนครับเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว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 แกจะพุ่งไป <laughs> พุ่งไปชนเฉยเลยมาเอ้ยช้าเหลือเกินรถเราฮะ โอ้คันนี้เลือดเจ็ดหมื่นครับเราโจมตีไม่เข้าแน่นอนฮะ ดูครับ ผมว่าถ้าสมมุติว่าเราอัพเกรด damage รถของเราเนี่ย มันอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะโอ้นี่กรรมตามสนองหรือเปล่าเนี่ยโดนตีจากข้างหลังอีกแล้ว ยิงมันดีมากดีมาก โอ้โหนิดเดียวเองครับ เอ้ยโอ้โอ้โอ้ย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  รีบไปชนกำแพงเข้าลูกเออแล้วรีบถอยนะ นั่นแหละชนถอยดีมากถอยค่อยๆถอยถอยถอย นี่จะถอยช้าไปเอ้ยเอ้ยทำไม่ได้ชนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห นี่ก็ยิงแรงเหลือเกินนี่ถ้าสมมุติว่า damage เราเนี่ยเพิ่มไปสักสามหมื่นครับผมว่าเราน่าจะชนะได้หลายคันเลยฮะ เรียบร้อยครับกันนี้กินนิ่มฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นครับ ทำเป็นเล่นฮะ เอาแล้ว เอาแล้วมาเลเซอร์ใครจะแรงกว่ากันอีกดอกหนึ่งเปี้ยง เอา ทำไมเรายิงช้ากว่าวะช่างมันฮะเรียกว่าเราชนะห้า เอ่อรู้สึกว่ามันจะอ่อนด้อยกว่าคันเมื่อกี้นะ เฮ้ยแต่พอรวมแต้มชนะเนี่ยเราอยู่อันดับที่สี่ครับเราชนะทั้งหมดสิบคันด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะถือว่ามันเรื่องที่ดีครับที่เราชนะทั้งหมดสิบคันฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าผมว่าผมควรจะ หาเจ้านี่ครับผมอยากได้เลือดเพิ่มจากเจ้านี่มากเลยฮะแต่ด้วยหลายคนบอกว่าทำไมไม่ยอมเอาหัวใจมาบวกเลือดครับนี่ฮะผมจะให้ดูครับการบวกแต่ละทีเนี่ยมันใช้เงินแค่ไหนดูฮะ หมับเขาให้สี่แสนครับคุณผู้ชมครับเกือบห้าแสนนะยิ่งถ้าดาวเยอะๆเนี่ยถ้าบวกเข้าไปเนี่ยนะสมมุติอันนี้ห้าดาวครับหกแสนแปดครับโอ้โหเรียกว่าบวกอันเดียวนี่จบเลยครับซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้เนี่ยผมจะไม่ทนอะไรอีกต่อไปแล้วดูนี่ครับผมมีเพชรอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหกสิบหกเพชร ซึ่งหลายคนอาจจะรอคอยสิ่งนี้มานานผมจะทำการเปิด Giant Box อีกครั้งหนึ่งหวังว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ของดีๆกลับมาบ้างเอาล่ะ กดเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสียงเพชรเป็นที่เรียบร้อยครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าชิ้นแรก ล้อสีแดง ชิ้นสอง คลาสสิกชิ้นสามโอ้บวกให้ใจจัน เอ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับดีไม่ดีเราอาจจะได้เปลี่ยนเป็นเล่นรถคลาสสิกแล้วเนี่ย เลเซอร์มีอีกไหม เอ่ออีกก็ rocket อีกแล้วนี่แกจะให้ข้ากลับไปเล่นสาย rocket หรือยังไงวะเนี่ย โอ้เบรด เฮ้ย ของรถคลาสสิกครับคุณผู้ชมฮะโอ้ได้ของบอร์เดอร์มาด้วยครับแต่แม่งกระจอกอะ เฮ้ยเซิร์ฟเฟอร์คันนี้น่าสนใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่มัน part คาร์บอนที่เป็นเอ่อ เทอร์โบพุ่งหลังซึ่งมันกระโหลกมากเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า item ที่เราได้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราเอาไปประกอบรถคันใหม่อย่างไรได้บ้างครับนี่มันเรียกว่าการลงทุนที่คุ้มค่าไหมวะเนี่ยเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าฮะเราไปเลือกช่องที่สามกันดีกว่านี่จริงๆเราก็มี carbon part อยู่นะเนี่ยแต่มันอ่อนน่ะ เฮ้ย คันนี้เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลเซอร์แต่โอ้โหแต่มันแบบ ดาวเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไหนเราดูซิว่าเราได้อะไรมาใหม่บ้าง นี่ครับ นี่ฮะเราได้เซิร์ฟเฟอร์สี่ดาวมาใหม่ครับซึ่งใส่ของได้สองชิ้น ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ missile ที่มีสองด้านนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะนี่คือรูปร่างหน้าตารถเซิร์ฟเฟอร์คันใหม่ที่ติด missile มี missile สองทิศด้วยกันครับแต่ก่อนที่เราจะทำการอัพรถนะฮะเราไปลองใช้งานมันก่อนดีกว่าว่า อ่าความสามารถของมันเนี่ยมันจะแน่สักแค่ไหนเอาละครับมาลุยกันดีกว่าฮะนี่ครับอู missile ถือว่า ถือว่าห่วยถือว่าเบามากฮะ และยิงไม่โดนด้วยครับดูฮะ อืมนี่ครับยิงด้านหลังฮะยิงด้านหลังครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหยิงเข้าไปลูกยิงเข้าไป ถ้าแรงกว่านี้เนี่ยน่าจะเจ๋งฮะ เอ ผมว่าเราควรจะเปลี่ยนล้อแดงออกครับเพราะล้อแดงเนี่ยมันทำให้รถเราหงายครับ พอรถเราหงายเนี่ยก็จะทำให้รถเราเนี่ยโจมตียากขึ้นฮะ นี่ฮะสังเกตว่ามันกระโดดข้ามเรามา ในเมื่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ ครับ นี่ฮะ มันกระโดดข้ามหัวกันหลายตัวมากเลยฮะ พอก่อน เอาล่ะผมเชื่อว่าถ้าเราไม่อัปเกรดรถคันนี้เนี่ยเราไม่น่าจะสู้ใครเขาได้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราควรจะ เปลี่ยนล้อรถเราสักหน่อยครับ ไหนเมื่อกี้ข้าเห็นล้อแดงๆอันเล็กๆอยู่แวบๆนะเอาละได้แล้วครับล้ออันเล็กครับ หวังว่าคราวนี้รถเราจะไม่หงายท้องไปฮะ และก็เจ้านี่ครับเครื่องงัดเนี่ยรู้สึกจะไร้ประโยชน์มาก นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราเอาเจ้านี่ใส่ครับ back pedal แล้วเอ้ยไม่ใช่มันคือ booster นะฮะ เมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยรถเราจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มาลองกันอีกครั้งมาเลยดูนี่ไงพุ่งเข้าไปโจมตีอย่างใกล้ๆอย่างใกล้ๆถือว่าเหมือนจะใช้ได้ครับ โอ้โหเกือบแล้วฮะเกือบตรงไหนวะ เอาละเฮ้ยเราเสยเขาอย่างนี้ฮะแล้วเราก็มาโจมตีจากด้านหลังเอ้ยใช้ได้เฮ้ยคันนี้ เสียอย่างเดียว damage เบาไปหน่อยครับ อืม โอ้โห เขาช่างรุนแรงกับเรายิ่งนักเอาละ ยิงมันยิงมันสิยิงมัน อืม ทำไมรู้สึกว่ารถเรามันกระจอกงอกง่อยขนาดนี้วะเนี่ยฮะ โอ้ดู เอาล่ะเราหยุดก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะพอเลยครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราได้ทำการทดลองรถใหม่ของเราไปเนี่ยนะเรียกว่าผมว่ามันยังห่วยแตกอยู่ผมว่าเรากลับมาใช้คันแรกของเราดีกว่าฮะและเราก็อัปเกรดมันเพิ่มเติมฮะซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราอัปเกรดไว้ครับ เราอัปเกรดแต่อันหน้าครับเอออันหลังเนี่ยเราไม่ได้อัพครับซึ่งอันแรกของเราเนี่ยโจมตี สองหมื่น และอันสองเนี่ย โจมตีแค่ สี่พัน เท่านั้นเองฮะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเราเก็บตังค์ได้ล้านกว่า เราควรจะมาอัพอันที่สองกันบ้างเอาละมาฮะเริ่มอัพกันเลย นี่เลยแกโจมตีเบานักใช่ไหมมานี่มานี่เลย นี่ครับเราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้ฮะใส่เข้าไปครับ แหม บวกมันเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าใส่มันเข้าไปโอ้โหสามแสนแล้วนะ ถ้าใส่อันนี้เป็นสามแสนแล้วนะเก็บไว้ก่อนครับ ตอนนี้เนี่ย damage เรา สองหมื่นเก้าพัน แล้วฮะ ผมว่า เรา up level กันบ้างดีกว่า เอาละ up level up level ใช่ไหมได้จัดให้ ฮะแกให้แต่รถกากาข้ามาเนี่ยฮะเอามา up level มันซะเลยนี่ฮะ โอ้รถไม่ถึงเรียบร้อยครับ อัพเลเวลอันนี้จนเต็มแล้วครับตอนนี้เนี่ย damage เรา สามหมื่น แล้วครับคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะนอกจาก damage สามหมื่น คันนี้เราอัพได้ไหมอัพบ้างอ่ะ คันหน้าเรายังไม่อัพครับนี่ครับไททันหนึ่งดาวอันนี้ฮะไม่มีที่ใส่อุปกรณ์ช่วยเหลือครับ อัปเกรดมันเลยครับ ดูสิดูสิค่ะอัพอะไรได้อีกโอ้โหใส่อาวุธได้อันเดียวไม่เอาสองอันไม่เอามันใส่อุปกรณ์ช่วยไม่ได้ครับผมว่ามันห่วยฮะ มาข้าจะบวกไปเรื่อยๆเนี่ยข้าไม่เมื่อยข้าไม่เหนื่อยหรอก เอาละครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าตอนนี้เนี่ย damage ผมเนี่ยพุ่งทะลุไปที่ สามหมื่น กว่าแล้วครับไหนมาดูซิว่าเราเนี่ยอัพอะไร damage ได้อีกบ้างอืม อุ้ยของเต็มเลยครับ เราเอาอันนี้บวกใส่เจ้านี่ได้ไหม ได้ ได้ครับคุณผู้ชมฮะได้ก็ใส่รออะไร เอาละ คราวนี้เราได้เลือดเพิ่มนะครับเรียบร้อยครับตังค์หมด <laughs> ตังค์หมดแล้วครับคราวนี้เนี่ยเรามี booster ที่บวกเลือดไปอีก สองพัน กว่าครับ booster เนี่ย แปดพันเก้าร้อย ใช่ไหมล้อนี่เราควรจะเปลี่ยนล้อไหม รู้สึกว่าเราได้ล้อใหม่มาล้อสีแดงอ่ะไหนข้าไปใส่รถคันไหนเนี่ยนี่คันนี้ถอดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ครับเอามาให้คันนี้ใส่ฮะ ไหนอันนี้บวกอะไรบ้างเนี่ยฮะโอ้โหแค่สี่ดาวครับเลือด สี่พัน นะเราเอามาบวกรถเราเลยครับ คราวนี้แหละชัยชนะจะต้องตกเป็นของผมครับนี่ฮะปึ๊บเข้าไปครับเลือดบวกมาอีก สองพัน ครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะมามีอะไรอีกไหมเอานี่ใส่นี่ไงล้อใหญ่ขึ้นเลือดเพิ่มขึ้นนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปทำการตะลุยด่านกันเอาละเมื่อกี้เนี่ยใครมันตบข้าดิ้นเลยวะไหนดูซิผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่อันดับที่สี่ครับผมว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่ติดหนึ่งในสามเนี่ยอย่ามาเรียกผมว่าฮิเลยเออให้เรียกคุณฮิแทนไม่ใช่แล้วเอาล่ะเรามาลุยกันดีกว่าครับหลังจากที่เราอัพรถมาเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะต้องเก่งขึ้นนะ มาเลยคันแรกนี่เข้าไปหนึ่งดอกสองดอกเรียบร้อยครับพิชิตไปแล้วหนึ่งคันครับคันนี้แรงใช่ไหม สองคันแล้วครับคุณผู้ชมฮะมาแค่แกมามานี่มานี่เปี้ยงค่อยเปี้ยงค่อย สามคันแล้วครับคันที่เราไม่ชนะเลยครับมาคันนี้แรงนักใช่ไหมแรงนักใช่ไหม อุ้ยนิดเดียวครับคันนี้นะ เฮ้ยเรียบร้อยคันนี้ มามาเราแรงกว่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ มาครับหนึ่งที อีกนิดเดียวแกจะโดนข้าอยู่แล้วนะเปี้ยงครับเรียบร้อยฮะ หนึ่งทีสองที ฮะแกคิดว่าจะฆ่าข้างั้นหรือโอ้ตุ้มเดียวจอดครับเป็นไงฮะ นี่ไง บอกเลยบอกเลยมาโอ้โหมีมีเข็นหลบมีถอยหลบแม่ โอ้สามหมื่นสาม แพ้กันนี่เฉยเลยอ๋อพอล้อหนักไปแน่เลยครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แพ้ด้วย เอ่อ เฮ้ยแต่ชนะมาสิบเอ็ดครั้งเลยนะคุณผู้ชมฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับผมเชื่อว่าเป็นไงบอกแล้วถ้าไม่ขึ้นอันดับ หนึ่งถึงสาม อย่ามาเรียกผมว่าฮินี่ไงเป็นไงครับขึ้นอันดับที่หนึ่งแล้วฮะเอาละครับจากการวิเคราะห์เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยล้อคันข้างหน้าของเราเนี่ยมันหนักเกินไปครับซึ่งผมมองว่าถ้าเราเปลี่ยนกลับเป็นล้ออันเดิม เราอาจจะปีนป่ายข้ามมันไปและเราก็อาจจะ โจมตีมันได้ครับเอาละไหนล้อที่รักของข้าอยู่ไหน ไหนวะ อยู่ไหนวะเอาละครับคราวนี้เราก็ได้ล้ออันเดิมกลับมาแล้วฮะนี่ห้าดาวซะด้วยมา เลือดอาจจะลดลงไปนิดหน่อยครับแต่ผมว่า ไม่น่าใช่ปัญหาครับถ้าเรากระโดดข้ามมันได้ผมเชื่อว่าเราน่าจะชนะมันได้ฮะ ข้ากลับมาแก้แค้นแล้วเว้ยนี่ไงหนึ่งที ไม่ก็แรงมากเลยคันนี้เอาละฮะเรียบร้อยครับ นี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่น เฮ้ยกลายเป็นแพ้คันนี้เฉยเลยฮะ โอ้โห กลายเป็นแพ้รถกระจอกงอกง่อยได้ยังไงวะเนี่ย อี นี่ไงหนึ่งทีไปนี่ไงอีกทีหนึ่ง ปับเรียบร้อย นี่นะนี่นะอี ข้ามหัวมาไปที่เรียบร้อยครับแกถอยมาให้โดนเดี๋ยวนี้เลยนะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง มามีคันไหนจะสู้ใครอีกบ้างโอ้หลบมันหลบ รู้สึกว่ารถเราจะหนักไปฮะ แพ้คันนี้ด้วย อีกลายเป็นแพ้สองคันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยสูงไปแล้ว เอาละโอ้เลือดหมื่นกว่าเอ้ยเลือดหกหมื่นกว่าครับเราว่าเราน่าจะชนะคันนี้ได้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแกอย่ากระดึบนานถอยมาเร็วๆเร็วๆ เรียบร้อยฮะ ชนะเก้า ผมว่ามันชักจะมีอะไรที่มันไม่ถูกใจผมซะและถึงตอนนี้เนี่ยเราจะครองอันดับหนึ่งอยู่ครับแต่เราก็ยังไม่สามารถผ่าน stage ได้ซึ่งนี่ เรามีกล่องที่มีสองมงกุฎอยู่เปิดมันซะเลยนี่ยอมใช้เพชรซะด้วยเอามา เซิร์ฟเฟอร์อีกแก คลาสสิก ห่วย โอ้โอ้โห ให้อย่างนี้อย่าให้เลยเอากลับคืนไปหดเข้ากล่องไปเลยนะ เอาละครับเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าเราเนี่ยควรจะเพิ่มอะไรมันได้บ้างโอ้โหสี่แสนผมไม่ใช้แล้วขายมันทิ้งเลยดีกว่า นี่ไงสองดาวใช่ไหมฮะ เออขายมันเลย มาเดี๋ยวเราเอาของมาอัปเกรดกันดีกว่าฮะ ผมไม่ใช้มันแล้ว ของที่ต่ำกว่าสามดาวเนี่ยเราไม่ใช้มันแล้วฮะถ้าเราอยากให้รถลอย เราต้องเปลี่ยนล้อฮะ ข้าไม่ใช้แล้วไอ้ล้อพลิกตัวอะไรเนี่ยไร้สาระสติ๊กกงสติ๊กกี้นี่เลยเราเอาล้อใหญ่ไว้ด้านหน้าครับล้อเล็กไว้ด้านหลังซึ่งจะเป็นล้ออันนี้ฮะ ผมเชื่อว่ารถเราเนี่ยจะต้องบินได้อย่างแน่นอนครับเอาละถึงเวลาแก้แค้นแล้วคราวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะแพ้เจ้าคันนี้อยู่แล้วก็มีคันกระจอกงอกง่อยที่เราผ่านมาแล้วแล้วเราก็แพ้อีกรอบแล้วครับมาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถผ่าน stage ยี่สิบนี้ได้หรือไม่ คันนี้คันแรกเลยแกเนี่ยฮะนี่มันอะ นี่นะนี่นะ สู้มันไม่ได้อยู่คันเดียวครับเพราะเลือดมันเจ็ดหมื่นฮะ คันนี้กลายเป็นคันที่แพ้เฉย เอ๊ะดูมัน ดูมัน ชนะสามครั้งแล้วอ่ะมา นี่แน่ นี่ไงเปี้ยงเดียวจอด นี่ไง แกจะหนี นี่เขาว่าเขาปรับให้รถค่าเบาโอ้แพ้สามคันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ สู้ไงดีนะ เอ้ากลายเป็นแพ้หลายคันแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มีการกระเด้งหลบฮะ เฮ้ย ผมพอจะนึกออกแล้วครับว่าเราจะต้องต่อสู้ยังไงฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้ผมจะลองถอดล้อดู หวังว่ามันจะสู้ได้สูสีสักนิดนึงก็ยังดี จริงๆไม่ใช่อะไรอยากชนะไอ้คันนั้นคันเดียวอะ เอาล่ะหลังจากที่ถอดล้อมาผมเชื่อว่าเราจะต้องชนะสักคันแล้ววะ ต่อให้เลือดเราน้อยแค่ไหนก็ตามไป นี่ไง ใช่เหรอวะ อีกแล้วสองคันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ นี่ไงลอยขึ้นฟ้าไปฮะแล้วก็กิ้งลงมาเป็นลูกขนุน ไม่ใช่สิเหมือนลูกชิ้นซะมากกว่า และเราก็จะกำลังจะพ่ายแพ้ครับ ผมนี่ได้แต่กุมขมับ เอาเว้ย ชนะแล้วเว้ยคันแรกเว้ย มาเปี้ยงเรียบร้อยฮะชนะสองคันแล้วครับ นี่ไงนี่ไงชนะสามคันแล้วฮะ อันนี้นี่ไงชนะสี่นี่ถ้ามันไม่ตายนี่เรากระเด็นออกอีกแล้วฮะ รีบกลับมาเลยนะ มามาดูชนะกี่คันครับ ชนะห้าคันแล้วครับ นี่ไงคันนี้อ้าว สุดท้ายก็กิ้งกลับมาให้มันยิง ชนะหกครับ ทำเอา เอามาเอามาทำมันเออเรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยเรากระโดดหลบกระสุนได้ครับ แต่มันมีข้างหลังอ่ะ อี รีบกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอตัวกระดึบน้อยกลับมาเร็วๆกลับมาเร็วๆมันมาแล้วลูก โอ้ยเกือบไปฮะ นี่ไงแกคิดว่าแรงอ้าวแรงว่ะมันแรงกว่าเราไม่ใช่ครับเขาไม่ได้แรงกว่าฮะเขาแค่ damage เยอะกว่าแค่นั้นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผมเนี่ยพยายามทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะการเปิด Giant Box ด้วยเพชรเปิดกล่องสองมงกุฎด้วยเพชรนะฮะ และอัปเกรดรถของเราด้วยมูลค่าเงินกว่าเกือบน่าจะสองล้านได้นะฮะคุณผู้ชมฮะเรียกว่าโชคน่าจะยังไม่เข้าข้างผมครับยังไม่มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่น่าสนใจจะเอามาทำรถให้ผ่าน stage นี้ไปได้เลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่ผ่าน stage นี้ไปแล้วนะครับรอผมหน่อยนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่มานะครับคิดซะว่าผมรอแล้วกันจริงๆไม่ใช่อะไรผมเนี่ยอ่อนนะฮะก็พอดีว่าโชคไม่เข้าข้างอ่ะมันไม่มีรถดีๆมาให้ผมเลยนะฮะยังไงก็ตามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมจะได้รู้ว่าคุณกำลังติดตามซีรีส์นี้อยู่นะครับผมจะได้ทำกันต่อไปนะฮะยังไงก็ตามนะฮะผมก็ขอเวลาในการเก็บตังค์สักครู่หนึ่งแต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะครองในติดอันดับหนึ่งในหกเนี่ยแหละภายในสองวันนี้ผมว่าในอีกสองวันข้างหน้าเนี่ย ผมอาจจะผ่าน stage ที่ยี่สิบไปได้ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะบายจ้า